เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอนโมรายื่นมีดให้โจรจากนั้นโจรก็กระหน่ำแทงคนรักของโมรา จุกรูจ้าจุกรูจ้าจู้ฮุกรูลุงเดชาบอกไม่รู้รูปจากไหน ส่วนหม่อมแม่ชี้นิ้วมากะให้ตายว่าเดชาถือ mobile telephone ลุงเดชาร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเอ๋งเอ๋งเอ๋งกูเปล่านะกูโคตรเซ็งอย่ามาโหนยายลูกความกูเป็นบ้าเสือกคบโจรคบบังเจี๊ยกโอละวนโอละเวงกูสะกิดลุงเดชายายร้องเจี๊ยกร้องผิดแล้วรักแร้เปียกหรือกลัวเจ๊งเหงื่อแตกหมดนี่สารส้มคนกันเองผมขายต่อลุงคนเก่งโอนเงินมาทารักแร้กันเหงื่อหยดรถแขนเสื้ออย่าเครียดมากรีบปาดเหงื่อรักษาหน้ายายลูกความเสร่อแท้มาแหกตาแม้ทนายกลายเป็นหมาในบัดดล โดนใส่ความว่าทนายยึดมือถือโอ้ยหม่อมแม่ยายซื่อบื้อคนฉงนยายไปคบกับบังเจี๊ยกสัปดนส่วนเดชานั่งลูบขนบอกเปลืองตัวเพราะบังเจี๊ยกเอามาเล่นดูรูปโป๊ภาพส่วนตัวของแตงโมก็หลุดรั่วไอ้บังเจี๊ยกใช้หาเงินรับรองชัวร์ตลาดมืดปล่อยไปทั่วกลัวสุดใจ แม่ฆ่าลูกแม่รู้ไหมยายหน้าโง่ข้อมูลลับเรื่องใหญ่โตคนโห่ไล่ภาพส่วนตัวคือภาพโป๊กูตกใจ แม่ยื่นมีดให้ผู้ร้ายกรีดแตงโม แม่รู้ไหมหากมันเห็นเส้นโค้งโค้งมันย่ำยีทุกชั่วโมงรูปกี่โหล เอามาดูเอามาด่าเอามาโชว์มันหัวเราะใช้ตอบโต้โมรายวัน แม่ฆ่าลูกรอบที่สองต้องนั่งคิดสติแตกใจเบี้ยวบิดคนร้องลั่นอีคุณแม่อีคุณแม่สมองตันอีโกหกโม้รายวันฉันคนดีดีมากเลยเย้ยลูกตนไม่สนโลกยื่นมือถือคนนอนกกอยู่อีกที่มันมีหำนะคุณแม่แขกกาลี มีอารมณ์ทำตาหรี่มองแตงโม เรื่องร้ายสุดให้นึกฉากสไลด์หนอนไอ้บังแจ็คถอดผ้าผ่อนแบบจิ๊กโก๋ เลือกรูปเลยภาพเซ็กซี่วันทูโก คิดต่อเองท่องพุทโธโมทนากูปวดหัวแม่งยายโง่และงี่เง่าส่งให้เองให้แม่งเผาวิ่งไล่ฆ่าตายไปแล้วยังขุดภาพพรรณนาเอามาเทแล้วลันลาหาคนเดียวมาปั่นหัวสังคมไทยได้ตื่นเต้นส่วนตัวกูทำหัวเอ็นไม่แลเหลียวอินสตาแกรมไม่ติดตามสักนิดเดียวมีแต่ควายที่วิ่งเปรี้ยวเหลียวมามองคนอยากรู้ว่าใครคือบักแฮกเกอร์สืบคดีชักกะเย่อบอกมีของรูปล้านรูปสแกนหาเหมือนขุดทองเรื่องบนเรือเหตุสยองจริงไม่จริง ประชาชนได้เห็นภาพการกินดื่ม ถือแก้วเหล้ายิ้มปลาบปลื้มทั้งชายหญิง แอลกอฮอล์ไม่โดนตรวจบอกเป็นลิง ไม่ดื่มเหล้าคนเมากลิ้งแค่แตงโม เผาร่างกายสลายแล้วแมวร้องหา ไร้ร่างกายของมารดาที่เคยโอ เหล่าแมวเหมียวร้องเหงาเหงาหาแตงโม ดาราสาวคงร้องโฮเห็นข่าวตน แม่จ๋าแม่หากอยากสืบมาหาหนุ่มอัจฉริยะมาตั้งกลุ่มกันสักหน ยายคุณแม่เสือกขว้างไปไกลจากตน ไปเชื่อแขกมายากลคนไกลตัว กูหมดแล้วคำจะด่ากูก็เหนื่อย กลอนแตงโมแต่งมาเรื่อยแต่งมั่วๆ แล้วเว้นวรรคเพราะว่าภาพเริ่มมัวซัว หลายคดีกูปวดหัวจั่วหลายทาง มาบัดนี้ทนไม่ไหวได้แต่งต่อ ด่าแม่งเลยสมองฝ่อไร้สันหลัง ไร้ปัญญาคบคนพาลหวังแต่ดัง ประชาชนก็แค้นคลั่งทำได้ไง ปกติคนเข้าต้องเจาะระบบ อย่างกูนี่กว่าจะพบข้อมูลร้าย นั่งแหกตาเจาะเจาะเจาะยากจะตาย นี่ส่งเองคนหรือควายอยากอายแทน หัวจะปวดโหยไอ้อ๋อยยังรัดผม อยู่แถวไหนอยู่สีลมหรือบางแสน พอสึกแล้วหายไปเลยจากไทยแลนด์ เสพสีกาที่วิ่งแจ้นใต้บันได ยังรัดผมหล่นตกพื้นใช้รัดหัว พระผีบ้าเสพอีตัวแต่ปีไหน คนรอบวัดไม่อยากคบไม่ไว้ใจ ส่วนแม่หญิงเป็นเมียใหญ่หรือเมียรอง ช่างแม่งเถอะแค่อยากบอกกูปวดตับ เห็นชัดชาติอยากคำนับร่วมฉลอง อยากจะเห็นวิธีการและมุมมอง อยากฉลาดอยากแคล้วคล่องล้วงวิชา กูอยากคุยให้ผู้ว่าจัดประกวด ว่าเขตไหนโดนคนสวดไม่เข้าท่า เรื่องฟุตบาทเริ่มก่อนเลยทั่วอาณา ทางเท้าเน่าแม้แต่หมาไม่อยากเดิน ให้ถ่ายภาพ1 before 2 after แต่ละเขตนำเสนอแบบโมเดิร์น จัดประกวดทุก3 เดือนไม่ขาดเกิน เหล่าสก.ได้เพลิดเพลินดันโครงการ ไอ้พวกที่ขับมอไซค์บนทางเท้า จับเข้าคุกให้หายง่าวจับประหาร พวกที่แม่งเห็นแก่ตัวหน้าทนทาน อย่าเก็บไว้ให้รกบ้านให้รกเมือง ไอ้พวกเลวเห็นแก่ตัวมันมีมาก อิฐก็แตกเดินลำบากไม่ได้เรื่อง ทำเว็บไซต์แยกต่างหากทางเท้าเมือง กดติดตามจะแดงเหลืองเชิญวิจารณ์ สร้างมาดีแล้วก็ต้องคอยรักษา มอเตอร์ไซค์ที่มันบ้าอย่าสงสาร ส่วนตำรวจที่คุมม็อบมาทำงาน จับมอไซค์พร้อมทหารขนออกมา กูขอแค่ทางเท้างามแบบญี่ปุ่น แบบเมืองจีนเขาลงทุนแสนเข้าท่า โน่นวิโรจน์พรรคก้าวไกลดึงเขามา เรื่องแบบนี้ต้องคนกล้ามาต่อตี ส่วนไอ้พวกคอยมาเป็นหอกข้างแคร่คอยตำหนิคือพวกแพ้คือพวกผี สาบแม่งเลยเอาแต่ด่าแม่งปากดีแค่3 วันมันเสือกบี้ประชดประชันไอ้หน้าโง่กูด่ามึงพวกส้นตึกให้โอกาสนึกสินึกอย่าข้ามขั้นแม่มึงตายพ่อมึงป่วยคอยกีดกันเกะกะมากศรีสุวรรณก็อีกตัวไปตรวจสอบพ่อมึงนะปฏิวัติแจ้งบัญชีด้วยไอ้สัตว์ไอ้ตูบชั่วเก็บมิดชิดไม่เคยแย้มอีดอกบัวอีดอกเห็ดอีหน้าวัวผัวชรา เขาชนะการเลือกตั้งวันอาทิตย์พอวันจันทร์แม่งเสือกคิดแบบผีบ้า บางนักข่าวมายื่นไม่ไร้ปัญญาท่านคะท่านหากพลาดท่าทำไม่จริงการเลือกตั้งในครั้งหน้าโดนด่าแน่ท่านว่าไงได้โปรดแชร์นักข่าวหญิงกูขบฟันอยากโดดเตะนักข่าวปลิงถามโคตรโง่อยากตบกลิ้งทิ้งลงคู ให้แม่งไปว่ายน้ำเล่นกับตัวเหี้ยแค่3 วันเสือกนัวเนียแสนรกหู ถามไปไกลเลือกตั้งหน้าอีปลาทูเอาวันนี้มึงมาดูทำยังไง เป็นกูนะจะเชิญแม่งมาร่วมทัพที่ปรึกษาเอาไปจับงานแบบไหน มึงลองคิดมึงลองทำว่างเกินไป ทำงานเลยอีผักไห่ไอโอดีนปู่แอดงงเดินมาแล้วแต่งกลอนมั่วไอโอดีนเอามายั่วเอามาดิ้นหากขาดสารเกลือแร่นี้ไอโอดีนก็แดกเคยได้ยินเคยได้ฟังยาวอีกแล้วแซวไปเรื่อยเรื่องไทรอยด์ไอโอดีนรสกร่อยๆเอามาตั้งอยู่ในเกลือและซีฟู้ดเสบียงกรังเกลือทะเลดีเวอร์วังอย่างให้เป็นอีนักข่าวมึงไปแดกไอโอดีนถามโง่โง่ไม่เข้าวินอีปากเหม็นเพิ่งชนะแค่3 วันต้องใจเย็นอัศวินมึงไปเน้นเล่น2 คนไปถามแม่งอยู่มานาน 8-9 ปี ทางเท้าแตกไร้ชิ้นดีออกมาด้นมึงไปเลยอีนักข่าวสัปดนถามหาเตี่ยถามเวียนวนหาบิดา ไม่มึงก็ไปนอนกกไอ้โจเซฟสกปรกเหี้ยขั้นเทพรุ่นปู่ย่ามาตรฐานเรื่องอาหารไม่ธรรมดาผสมขี้รถลงมาจากฝ่ามืออย่ามายุ่งมาโชว์โง่ถามชัชชาติสืบถามไกลอีประสาทอีซื่อบื้อกูด่าแทนคำถามแม่งเหมือนกระบือแต่ชัชชาติไม่ยึดถือตอบกลับมาไม่มีเลยจะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่มีเลยลมทวนหูพูดหมาหมา หูทวนลมกูแต่งผิดอับปัญญาสุมาเตออย่าเพิ่งด่ากลอนอะไร จบจบจบต้องไปฟังข่าวเดชาโดนใส่ความโดนอีป้ามาใส่ร้ายส่วนอีป้าไม่น่าโง่เหมือนโคควายก็ต้องรอฟังทนายคายออกมา เสือกไปชอบคนปากหวานปานน้ำผึ้งอีบังเจี๊ยกจอมทะลึ่งเลยออกล่าพูดหวานใส่ใจเริ่มอ่อนตามปัญญาโอนมือถือไปเลยจ้าจะบ้าตายส่วนแอนนาแม่เพื่อนรักชักไม่สวยขายหวยทิพย์รวยรวยรวยเงินจากไหน มีใบจริงลอตเตอรี่อยู่ที่ใด กองสลากทำแบบไหนได้รูปมา ท่านประธานกองสลากขายออนไลน์มาฟ้องร้องกะให้ตายมาเปิดหน้า แหบเสน่ห์บอยสเกาย่ำบาทากริ้วราวยักษ์โดนทักด่าว่าโกงกินเอาแอนนากลับมาไทยให้ทันด้วยมาเผาเพื่อนแม่คนสวยมากทรัพย์สิน เห็นแจกเงินในเฟซบุ๊กเป็นอาจินใครลำบากแค่โชว์บิลจะโอนไป ทำตนเหมือนว่ามีทรัพย์นับแสนล้านเงินมันเหลือเลยทำทานเพราะทำไหว แปลกๆนะมาบัดนี้ข่าวออกไป ว่านางนั้นทำค้าขายการบัญชี ทำงานหลักเรื่องตัวเลขเต็งและโต๊ดไม่ใช่สิอย่ามาปลดหยามศักดิ์ศรีลอตเตอรี่เลขเดียวกันดูดีๆเสือกไปโผล่อยู่สองที่สองตำบล มีคุณน็อตกองสลากลากมาตบยอมรับซะยายคิดคบร่วมกันปล้นหากว่าเลขมาซ้ำกันแม่หน้ามนธุรกิจไม่อยู่ทนพังลงไป ใครอยากขายก็แค่มาขอรูปภาพได้เงินก่อนเอามานับยิ้มหน้าใส แต่พอหาลอตเตอรี่อยู่ที่ใด เสือกไม่มีรูปที่ใส่ก๊อปเขามา นั่นไงมึงแล้วใครเขาจะเชื่อถือไร้สินค้าคนล่ำลือว่าไร้ค่าขายสินค้าในอากาศมารวิชาบักแรมบ้ากวักมือหามาไวๆเพราะแม่งเองก็ตายเพราะมังกรฟ้า อนันตชัยมาตามล่าทนไม่ไหว บักแรมบ้าร่วงลงเหวร้องบายบายแต่ไม่ใช่ศพสุดท้ายตายคนเดียวหากแอนนาไม่มีของหรือสินค้าเตรียมโดนฟ้องฉ้อโกงจ้าแม้หนังเหนียวโดนปลดแน่จากช่อง8จะน่าเสียวกูนั่งคิดกูยังเสียวแทนแอนนาหามานะใบตัวจริงลอตเตอรี่ให้คุณน็อตปิดบัญชีไม่ตามค่าหากไม่มีใบตัวจริงคือแหกตารีบว่าย่อไปปรึกษาหาทนาย มังกรฟ้าและเสือแดงกองสลากกำไรอื้อมีเงินฝากมีรายได้การขายหวยใครเริ่มก่อนก็สบายธุรกิจแบบใหม่ๆให้ระวังเอาชื่อเสียงการเป็นสื่อเป็นดารามาขายหวยระวังฟ้าจะฟาดหลังส่วน FC บอกจุ๊บจุ๊บแบกบัลลังก์ก็แบกต่อหากบ้าคลั่งรักเกินเบอร์ประเทศนี้แม้แต่เรื่องพระบิดาก็ยังมีพวกผีบ้านำเสนอว่าพระองค์มากู้โลกไม่เคยเจอเหนือเยซูแก๊งเสร่อแดกอาจมประสาไรกับการรักพักดาราคดีความมาแหกหน้าเหมือนยาขมรับไม่ได้อ้าวอีดอกเสือกโง่งมหลักฐานมีการหลอกต้มใช้ยืนยันจบไปก่อนนอนดึกมากแม่ก็ด่ายามแต่งกลอนลืมเวลาลืมอาหารแต่งคลายเครียดใครที่บ่นบอกรำคาญนี่ช่องกูอีสันขวานมึงออกไป ไปเปิดช่องของมึงเองหากอยากเก่งเสือกมาฟังแล้วมาเบ่งเอาตีนไถ ไดอารี่บันทึกไว้เกิดอะไร การล่อลวงทำแบบไหนใช้สอนตนหากมีลูกก็จะได้ไม่เป็นเหยื่อประเทศนี้มันน่าเบื่อคนโดนปล้นประเทศนี้อันตรายคนยากจนเห็นแก่ตัวมีมากล้นทำทุกทางบูชาเงินเป็นที่หนึ่งดึงมาแดกแบ่งเป็นก๊กแสนแตกแยกมีหลายข้างรักเพื่อไทยด่ากูอีกห้ามกูครางต้องเชียร์ส้มเด่นสว่างดังดวงเดือน ด่ากูอีกยามกูแต่งเชียร์โทนี่เอาไอ้หอกไอ้คนดีไอ้กลากเกลื่อนหากชอบใครต้องเคียงข้างเหมือนดาวเดือนปันความรักยามมาเยือนยากหลีกทางคนรักเจ้าหากเขารักเขาไม่ผิดหากไม่ชอบไม่สนิทไม่ได้คลั่งก็แยกวงแยกพรรคพวกเอาฉากบังแล้วหลอกด่ายามมันฟังก็สะเทือนสเปกตรัมทางการเมืองคือเรื่องเล็กมองให้ออกเลิกเป็นเด็กทำตามเพื่อนคิดเองด้วยกูแต่งกลอนติเพื่อเตือนใช่มาสอนทำเสมือนครูอาจารย์แค่รำคาญไอ้พวกที่ชอบบูลลี่ไม่ทำเหี้ยเอาแต่ตีคอยจุ้นจ้านโน่นท่านหญิงลูกเบอร์10โดนรังควานเพราะตัวเตี้ยเหล่าพวกมารก็ผจญมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปตามด่าเพราะตัวเตี้ยแล้วไร้ค่าเอามาพ่นหากว่าด่าเรื่องทำชั่วซ่อนตัวตนก็อีกเรื่องก็น่าค้นน่าสนใจตายห่านแล้วกลอนยาวแล้ว70บทอีหม่อมแม่จะสลดคิดบ้างไหมแค่มือถือเสือกใจด่วนเสือกโอนไว หลงบังเจี๊ยกเสือกมอบใจ 100% แม่งบอกว่ารูปโดนลบตั้งพันรูป ส่วนพี่พุทธคอยสรุปถามเน้นๆ กูเกาะจอแม่ดึงออกใจเย็นๆ ตาจะเสียมองไม่เห็นเล่นอะไร เรื่องผ้าขาวลายลูกไม้แม่งก็หลอก มาบัดนี้จะถอนงอกกันแบบไหน ฟังแม่งพูดกูหารครึ่งกลัวเป็นควาย อดทนฟังรายการใหญ่อำมลิง บักบังเจี๊ยกแม่งลงทุนโทรทางไกล แหมลงทุนใหญ่ไปสูงสิง ล้วงข้อมูลมาจากไหนเก่งเหมือนลิง บักบังเจี๊ยกไม่เคยนิ่งชอบแหกตา แม่งบอกว่ามีเสี่ยใหญ่มาเกี่ยวข้อง โอ้ยปวดหัวคันหัวหยองอยากจะบ้า ทนายตั้มออกมาเบรกแม่งจกตา ส่วนพี่หนุ่มก็ร้องด่าอยากล่าตัว อีรุงตุงนางอีหยังว่าพระเจ้าจอส ส่วนกระติกอาจจะรอดเพราะแม่รั่ว โดนปรักปรำเรื่องการโพสต์เรียกรถทัวร์ ทนายตั้มยังปวดหัวแม่อะไร สุมาเตอร์ sorry sorry กี่รอบแล้ว กฤษณะก็แดกแห้วต้องย้ายค่าย มาบัดนี้คราวเดชาต้องอับอาย เพราะลูกความเสือกมาขายมือถือกิน ได้300,000จริงหรือไม่ให้แม่ตอบ ตั้มใจหายแม่ตัวท็อปแม่เวอร์จิน ตกลงแม่ใจเป็นยักษ์หรือองค์อิน รูปโป๊เปลือยบังแจ็คหมิ่นแอบนินทา จบตอนโมรายื่นมีดให้โจรจากนั้นโจรก็กระหน่ำแทงคนรักของโมรา
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี